สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 กรกตุลาคมนะคะ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองเนาะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน <coughs> ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอให้ปี 2565 นี้นะคะ มีแต่ความสุขความสมหวัง คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ร่ำรวยมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลลัคนาตุลแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองเข้าสู่คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคือชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9เหรียญค่ะ 5เหรียญนะคะ 6ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือ ไม้เท้านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลในอดีตที่ผ่านมา เหมือนกับคุณพยายามที่จะ ไล่ตามใครสักคนหนึ่ง พยายามที่จะแบบเอาใจใส่ ดูแล นะคะ เอาอกเอาใจนะคะ ตามใจนะคะ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความสุขมากที่สุด ประมาณว่าคุณเห็นเขามีความสุขคุณก็มีความสุขแล้วอะไรประมาณเนี้ย โดยที่คุณไม่ได้กลับมามองตัวเองว่า เอ้ย การที่เราทำให้เขาอ่ะ มันเหมือนกับ เราโดนเอาเปรียบหรือเปล่า เรายอมเขามากเกินไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีเขาไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควร ประมาณว่าคุณใส่ใจ คุณให้ใจ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา แต่บางครั้งบางทีเขาไม่ได้ยินดี แล้วก็ไม่ได้ดีใจในสิ่งที่คุณทำ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็พยายามมานานแล้วด้วยนะคะ บางคนแบบว่า บางคนทำมาตลอดระยะเวลาที่รู้จักกัน นะคะ ตลอดระยะเวลาที่เห็นกันและกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสำหรับคุณน่ะคุณไม่ลดเลยอ่ะคุณมีแต่เพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆวันทุกๆวัน แต่ตัวเขาเหมือนกับลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เวลามันเพิ่มขึ้น แต่ความสำคัญ ความผูกพัน ในความรัก ในความสัมพันธ์ที่มีให้กันน่ะ คุณมีมากขึ้น แต่ตัวเขากลับมีลดลงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะไปต่อค่ะ คุณก็ยังมีกำลังใจ เพราะว่าคุณชอบเขามากๆ คุณรักเขามากๆ คุณให้ความสำคัญกับเขามากๆนะคะ คุณก็ยังมีกำลังแรงใจที่จะไปต่อ เพราะว่าในอนาคตของคุณน่ะมีภาพ เขาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ใบแรกที่เป็นไพ่ King Queen นะคะ Queen ถือเหรียญนะคะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ ก็ยังคงจะต้องเหนื่อยต่อไปแหละเนาะ7ดาบนะคะ และเป็นไพ่3เหรียญค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้ ค่อนข้างที่ยังจะหนักอยู่นะคะ หมายถึงว่าคุณยังมีความพยายามเนาะที่จะแบบว่า ผลักความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เพราะว่าคุณมีความมั่นคงกับเขามากๆนะคะ คุณพยายามที่จะเอาใจใส่มากขึ้นด้วยซ้ำไป คุณพยายามที่จะแบบว่า สนใจเขามากขึ้น เอาใจใส่มากขึ้น เพราะว่าคุณเชื่อเหลือเกินนะคะว่า สิ่งที่คุณทำให้ มันดีที่สุด สักวันหนึ่งนะคะ เขาจะมองเห็นนะคะ คุณมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมองเห็นในความสำคัญ ความดีอะค่ะ ความจริงใจที่คุณมีให้นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่า ตัวเขาอะไม่ใช่ไม่รู้นะ ตัวเขาก็รู้ว่าคุณรักเขามากๆ ตัวเขาก็รู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับเขามากๆ แต่เหมือนกับตัวเขาอะ ไม่ได้ซีเรียสอะ ไม่อยากให้คุณซีเรียส อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปสบายๆมากกว่า ไม่อยากจะต้องมานั่งคาดหวัง นั่งจับผิด นั่งผิดหวังอะไรแบบนี้ อยากให้มันไปสบายๆแบบสามเหรียญแบบนี้ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ นะคะ แต่มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังอยากพยายามต่อ คือเหมือนกับว่าคนนึงอยากจะให้แบบว่ามันค่อยๆไปอย่างมั่นคง แต่อีกคนนึงถามว่ามั่นคงไหม ก็มั่นใจในตัวเองแล้วว่ามันมั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะผลักดันความสัมพันธ์ให้มันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันมีความคาดหวัง ในระยะทางไม่เหมือนกันนะคะเนาะมันก็เลยทำให้อีกคนนึงที่พยายามที่จะผลักไปแบบเร็วๆอ่ะพยายามอยากจะพัฒนาเร็วๆอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะคะตรงนี้เนาะซึ่งคุณก็เหนื่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เด็ดนะคะ10 ดาบ The World และ Chariot นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิก นะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองก็ได้เนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์อย่างที่เมย์บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เนาะแต่เมย์รู้สึกว่าในที่เนี้ย มันเหนื่อยมากๆแล้ว แล้ว เขาเรียกว่าก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน ที่ความสัมพันธ์มันจะจบลง5เหรียญ10ดาบ5เหรียญ10ไม้เท้า10ดาบ มันเหนื่อย มันท้อ มันหนัก มันเจ็บปวด มันทุกข์ มันทรมาน สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ในอนาคต มันอาจจะถึงทางตัน อาจจะจบลงนะคะ เพราะมีไพ่ของการจบขึ้นมาตั้ง3ใบ ซึ่งเป็น Major Arcana นะคะ แล้วก็มีไพ่ของการเดินจากไปก็คือ Chariot พยายามแล้วค่ะ ทำสุดความสามารถ แต่ว่า ความสัมพันธ์มันต้องจบ มันก็คือต้องจบอะมันไปไม่ได้แล้ว มันไปได้สุดทางเท่านี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วย3ไม้เท้า8ถ้วย และเป็นไพ่6เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า <coughs> ไม่ว่าคุณจะพยายามขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าที่ตรงนี้มันไม่ได้ทำให้ความพยายามของคุณมันสำเร็จผลหรือว่ามันสำเร็จหรือในความสัมพันธ์ ในเรื่องราวความรักมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณมีความสุข การมีความรักก็คือความสุขถูกต้องปะคะแต่ถ้าหากว่าเรามีความรักแล้วเราทุกข์เรามีความรักแล้วเราเหนื่อย นั่นคือความรักที่ไม่ตอบโจทย์ นั่นคือความรักที่ไม่ดีต่อใจ นั่นคือความรักที่ไม่ดีต่อตัวคุณ นะคะ ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ ไม่เข้าใจว่าคุณคงไม่อยากที่จะออกมาหรอก แต่สุดท้ายแล้วอะ แต่สุดท้ายแล้วคนเรา มันต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง อยู่ในสถานที่หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสบายใจ ถ้าหากว่ามันไม่สบายใจถึงแม้ว่าคุณจะรักถึงแม้ว่าคุณจะผูกพันขนาดไหนสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะลองไตร่ตรองดูดีๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ